ครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมอันนี้ให้ดูนะเขาเรียกว่าเกมจุดพลุนะ แป๊บนึงนะ
ตรงนั้นน่ะ แม่
อืม
ตรงนั้นน่ะ
โอ้ยเกม
โอ้เหลืออันนี้พรุ่งนี้ทำอันนี้นะ
นี่นะมีเกมให้เรียกเยอะแยะเลยนะ
เหลือแผ่นเดียว เหลือแผ่นเดียว
มีเอ้ยไม่ใช่มีตัวให้เรียกเยอะแยะเลยนะ
เสร็จแล้ว
ยังเนี่ย
นี่อันนี้ก็เป็นพลุกิมจิ
พอละคังดังงาง
นี่ เยอะ
นี่ไงนี่ไง ไม่ใช่เหรอ
นี่เยอะ
เอา
เยอะเยอะเยอะ
นี่ดังนิ่งหยงนิ่งหยงเหรอ
นี่
พอละคังดังนิ่งหยงนิ่งหยง
อืมเยอะ
แล้วไปส่งครูแดงก็ไปโรงเรียนแล้วแม่ก็ไปรับ
เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกว่า
สายปินก็ไปโรงเรียนเก่งจังเลย
แล้วคนอ่ะสามคน
อืมไปหมดเลยไปไอ้อะไรนะไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะ
บักปินโต
ไอ้แจ็คไอ้ไอ้ปังไอ้อะไรนะ
ขนมปังบักปังบักซี่เกม
ก้องเวหาไอ้อะไรนะ
ไอ้กล้องไปหาเรื่องเงินดีอ่ะ
อ่าไอ้เรื่องเรียนดีก้องเวหา
นะครับเดี๋ยวเล่น
แล้วกูอ่ะ
เออนี้ให้ดูนะครับ
กูมีเปิดไหมอ่ะ
กูไม่เป็นไอ้ก้องไม่เป็นไอ้อ้วนหายแล้ว
กดไอตัวกาแฟกัน
ว่าไหนอ่ะ
ไอ้
กด
แล้วกู
อ้วน
กดไอตัวกาแฟ
เป็นอะไร
กูไม่เป็นปะปะละปะ
กดปุ๊บ
แม่กูเป็นโควิดหรอ
กดจุด ไปแล้ว
ไม่เป็นแล้วไม่มีแล้วโควิด ปะเข้าไปนอนครับ
แม่ แม่กูปวดท้อง
อืม เกมโคตรสวยอ่ะ
แม่กูปวดท้องว่ะ
เออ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 
เอาแม่
นี่นะ
กูปวดท้อง
เออ
แล้วกูอ้วกเหรอ
เออ
อ้วกตอนไหน
เกมสวยใช้ได้เลยนะใครอยากโหลดโหลดได้นะครับพิมพ์ว่าเกมจุดพลุนะ
ไปไป ไปกลับบ้าน เอา เบนคือบอกที่นอนมึงไประเบน
อืม
ไป
อืม
ไปที่ไหนก่อนแล้ว
เอาพัดลมเข้ามาหน่อย
เบนเรียกที่นอนดีๆดิ เบนลุก
ฮะ
กูจะได้ไปติดไฟ
โอเค
ลุกเฮ็ดที่นอนดีๆเอาออก
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบาย
แม่มึงพูดว่า